เน็บตะกล่องฝากมาแน่
สบายดีพี่น้อง
จะไปดีป่าลง
โอ้ยอีร้อยก็ว่าว่ามันมวนเลยลูกเอาไหม
สบายดีป้าลุง
หัวหมุนเออเอาตีนขึ้นลูก
สบายดีป่ะลุง
อ๋อ
บาด
โอ้ยสีดปากงามลูกหลานแพง
ป้าบุตรตีประเทศนะ โต๊กซาเขินน่ะ
จ้า
นั่งได้ดีลูก
ฟังบ่หูเรื่อง
เอาคาขึง
เคินแห้ง
อ๋อพระจันทร์พระบักลาค่ะ
เดี๋ยวข้าวบักขลาม
ตอนนี้กำลัง เตรียม สิหายบังคลามกันเนาะพี่น้องเนาะ
น่าสนใจอีกจอยท่านะ จอยนะคะคลิปนี้
เอ้ยมาท่าหน่อยเฮ้ย
ค่ะ มาจ้ะ ฝากอะไร เป็นน้ำ
เราจะไปหาทางอะไร
อ่ะถ้าเลยก็เลยค่ะ
สหายบักขลามแล้ว
อันนั้นแล้วเฮ้ย
บักขลาม
เป็นน้ำปากแตก ค่ะ สวย
อันนี้เฮ้ยเห็ดปลาใต้จลืดนี่
เกิน โอ้
<laughs> ลีลาการทาซบพี่น้อง
พี่มาทาอยู่กล่องพี่
ทาโลดนะเห็นอยู่
อืม
พอได้ลานสาวกับศพแดงไปเลย
ไม่ได้พลาดเด้อสะจอย ทาปาก
งานไก่กับเบิดเลยเฮ้ย เดี๋ยวเนาะ
อืมลืมสื่อมา ไปสื่อปะ เอาเป็นกระสอบเลย
ที่มีใครไปสอบ มันจะดอมไหน เขาเห็นทุงไหวเขาแห้ง
อย่าง
เนี่ยเขาซื้อมาเป็นกระสอบ
เขาซื้อแต่ปีกระสอบมาขายเป็นกิโลก็บ่ขายปีกระสอบแบบ
เห็นไหมเขาไม่ไหวขาย
ใช่เฮ้ย หนังคือบ่เห็นแดงนี่
บดแดงมันจะบดอะไร เนี่ยมันจะบดอะไร
ถ้าแป้งน้ำมาจอย
โอ้
ใช้ขาวสีหายบ่คลาม
กินบ่ไหวกันเน็บใส่กล่องฝากมาเด้อเอ้ยอย่าของประเทศนอกเด้จะว่ามันยืนงามคือบอกจ้ะ
เมืองร้านสาวนั่น หันมาแน่สบายดีป้าลุงนี่สบายดีพี่น้องมาสกูทุกคนเด้อ
กินบ่ไหวกะเน็บใส่กล่องฝากมาเด้อเด้อเฮาสิกินเผื่อสิกิน
มาเตรียมสิบังคลามพี่น้องเอ้ยให้
กินคือกินเหล้าเนาะ นี่กินเหล้า เบียร์กิน บาดีพี่น้อง
เอาเรื่องกินเหล้ารถคนลูก
ปะ
พี่น้องเอ้ยมาตามมามา
อุ้ย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว สาว
โหมึงดูพี่น้องอยู่ในแอล เอาเข่าที่เฮ้ยเอาเขามาให้ซ้ำกัน
เอามัน เอาจะถ้วยมาได้ถ้วยใหญ่นะ อย่าไปหาอย่าไปเอาข้าวเจ้าไหน ข้าวเจ้าสอบที่ยัง
กระต่ายสีเขียวเขียว
เออหมุดจอมาเลยจ้า
สีมือคืน
ไม่ได้คอยหอนเนี่ย
ฮะเจ้าห่อน
จะคือบ่สบายดี
สบายดีพี่น้องเจอเจอกับเจ้าของช่องพี่น้องเลย
พายทงกระเถอะเนาะ
ว่าสัตว์
มาเร็วเด้อเฮ้ยเด้อ
สวัสดีป่าลุง
เดี๋ยวมันเจียมัน
เออเอาใหม่ตอนนั้นไพ่บอกกระแจกโพด
เจียมันเสียมันเสียแหงแล้วนี่
ธรรมศาสตร์เราเด็กน้อยอยู่เนาะ
หาเขามาก่อนไปหน่อยเว้ย
อันนี้ เดี๋ยว
ฮะ
แยกออกรถคันหาวกันเลยคันหอน
แก้วเขา
อึ๊บ
กระสอบที่ละผ้าได้ห้าม
ที่ไปเอา
เร็วเร็วมันสีแหง
มันแห้งได้ถ้าหาพันหาตรงหายพี่น้อง คัน คันมันพันไปเมียนะเจียมันสิแห้งเด้มันก็สิติดเนาะ
นั่นสิบติด อืม
มันสิบ่ติดแบบมันสิขาวมันก็สิคุลง
สร้าง คุณกับบักสร้างเด้ บักเท้าบักเท้าตัวน่ะ
พูด
บักหน้า
โอโซ
สบายดีด้วยสบายดีสบายดีก่อน
สร้างสบายดีสร้าง
ขนาดกะสและ เหลือสองโตพี่น้องเอ้ยสี่โตก็ได้ แพงกันแท้
อันนี้ มันจะตายกับไอเสือ
โดย
ตอนแรกตื่นมา
สาวจ่อยแล้วสิเป็นคนเห็ดดิพี่น้องเอ้ย เผามันแรงโรบอถือว่าได้นะดิ
เอาตอนนี้แหละ
หยก
ไปอยู่ทางพูนยังบ่ต้อง หน้ามา
ต่อ
หาย
จึงจึงจึง
ป้าก็จะกินเบิดเลย
จึงจึงจึง
อยากบ้างนี่
จึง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 
เอาไปดิ
อืม
ถ้าจอยจะเอาจากบ้าง อืมเห็ดเบิดเลย
สองสี่หกเจ็ด
มันที่เคยจะเอาไม้สีดำๆ
วิธีหาย
แล้วนะ
แล้วแล้วค่ะ ให้บังคลามเผายามหนาวมันก็เข้ากันแล้วพี่น้องเอ้ย
เริ่มปฏิบัติ
สบายดีปะลุง
สวัสดีป่าลุง
โอ้ยสบายดีป่าลุง
ได้ได้ได้
มีคนละบ้างกับเบิดพี่น้องเว้ย
ลากินลาได้
ก็ล่มมันก็เขานะ
ทางดูพี่น้องซะจ่อกินลายเดี๋ยว
อย่าลบเขาเด้อดองดำ
นางยำ นางยำหมูอิ่มหมดจ้ะ
ได้จะให้ลงเขาเด้อ
เอามือปิดไปนะเด้อฮัมเด้อ
หายแล้วก็มือปิดไว้หายแล้วก็มือปิดไว้ หามเรือประมาณสองขอเด้อ เออประมาณนิ้วหนึ่งเด้อเฮ้ย
อืม
เผื่อเฮาไปเอาน้ำลงเด้
อืม
เอาน้ำลงมันก็เสียนะเด้พี่ดอก
ให้มันง่ายซะ
มันก็สิผุขึ้นเนาะ มันก็สิขึ้นน้ำเด้ห้องเขาใหม่
นมมาก
ฮ่าตากันเลย
หวายมันแตกได้คันแตกบ่ได้อีก
อืม
เผาไปเดียวดิพี่ดอกเอ้ยใหม่จักสิว่าจังได บ่เคยเผาจักเถื่อ อัดปากมันอย่าเผาพันที่เฮ้ย
ไปคือกัน พอกันนี่
อืมอืม
แล้วเอามา
ใส่ก็ได้จ้ะใส่ก็ได้เฮ้ย
เด้นะสักครู่
นะ
ใส่อีกแล้วหนึ่ง
ไม่ได้
เร็วเด้อเร็วเด้อแล้วเจียบมัน
มามาอะไรอะไร
หืม
เอานี่มาได้
หืมเอา
บ่ต้องงานใส่คูเลย
ใส่คูรสแล้วก็ไปหายน้ำใส่
อืม พอนะครับมึงฮะ
ยังบ่เต็มค่ะ
ได้ปะ
บอกใส่อีกใส่อีก
ได้ต้นต้นท่านนี่ต้น
ให้ประมาณมันมันเรือประมาณสองข้อมือเท่าน่ะ
ลองเสียอยู่ทางนี้ หนูหน่อย ออนซ้อนซบหนูหน่อยเด้ป่าลุงว่ะ
เมื่อกันแหละใส่ที่ป้านะ
จะเป็นงาม
จึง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  จึงจึง
เออมันก็ใกล้ขอมือหอแล้ว
ฉันจะไปกับวิน
ปีนี้เฮ็ดแม่น้องเคนเพิ่นเฮ็ดแล้วเทื่อหนึ่งพี่น้อง รอบสองอันนี้แต่ว่าบ่ได้อันใส่กะทิใส่น้ำตาลนะพี่น้องเอ้ย
พอได้เว้ย
หายธรรมชาติเลย
สองก็เอาพอดีแหละ
พันไม้แล้วก็หายข้าวใส่เลยแล้วก็ เสียนะเฮ้ย
อืม
มาจักชั่วโมงหนึ่งบ่
ชั่วโมงหนึ่ง
เออนี่แหละ
การนำเกิดทำซีไหนเนาะอับ
เจ้าว่านะ
มันมาไหนแล้วก็เผาเลยเฮ้ย
กับทาง อืม
ดังไฟเผาเลยนี่ดังใส่เตานะเผาเลย
ข้าวน่าเกิดแซ่บๆกัน
นี่มากินอยู่ภูเขามันนะเฮ้ย
อืม
เมื่อแต่เมื่อแต่กะล่อน
เออ เนี่ย
น้องดาวบ่พอแล้วบ่
อากาศหาย
แล้วก็สิหาย
หายอากาศไม่ได้เอา
ไอ้สูหูน้อยจัง
เมื่อเองหักแล้ว
บ่ได้ไป
ฟองน้อยๆหนึ่ง
มื้อละที่บังห้าวยังนี่บ่เฮ็ดอะนะ เขาขายเนี่ย สี่บะ สามบังสาวพันสี่บังสาวพัน แถวอัน ตามทางดำนะพี่น้อง
โอ้ยลอยร้องเพลงให้ป้าลุงฟัง
อืม
หึ
เอ้า
หึ
เขิน
มวยป้าว่าผมว่าหาป้าให้ยัง
ห้าหก เจ็ดบ้าพอดีพี่น้อง
สองแล้ว
โอ้ซาจอยเนี่ยเป็นเด้อพี่น้องเอ้ยเจ็ดบังได้ว่ะ
นางชอบของใหญ่ของยาว
เจ็ดค่ะ แล้วเอาไปชนะปะ
มามามาเถอะเอามาใส่
ไป ย่อ
เปล่าเต็มก่อน
ย่อได้
เจ็ดบัง ไปใส่กับพอดี เอาไปใส่ด้ามแล้วกันมันขึ้นประมาณชั่วโมงหนึ่งมันจะขึ้นแล้วพี่น้องประมาณ มันก็ในกับเผากินได้เลยดอก
ไปได้ปะ
บ่ได้ยาก ไป
ฮะฮะ กินฮะ ฮะ
เอาผักชีให้จ่อยว่าแม่ เอาพวกยางมาใส่เฮ้ย ไป ไปหามาสินบอกไปเลย เหาะไหมเฮ้ย
ไปวุ่นไป นี่นะ ฮะสบายดี สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุทุกคนเด้อครับ เป็นยังไง
บ้านข้าวหลามน้องหล่ะจะมาเผาบ่
เตรียมเผาโลด
เตรียมเผาด้วยครับ
โดยสิเตรียมกินอะไร
ไปจืด
ฟังดูพี่น้อง
น้องใส่กันเลยคุณค่ะ
วันโดนด่าถ้าไม่โดนด่าไม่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 ใช่ไก่
ถูกต้องค่ะ หายน้ำกับพี่น้องกันบ้านนี้
พาแม่เก็บผักให้ซาจ่อย ยายจะเด็ดยอดมันบ่อันมักพริกนี่ยาย
มาไปเลย
ผักโคตรทั้งเสาทั้งแรงก็แห้งพี่ดอกเอ้ย หอมเปาะใหญ่บ่ยายฮือเปาะหน่อย
เอาปอใหญ่ กับขี้เมื่อกินกับป่น
จะป่นยังเฮ้ยจอย ป่นกบบ่
ได้ผักกาดมันก็ไป ย้อนเอา
ก็ไปเอาเมื่อ
ผักกาดเมื่อลวกกินน่ะ
กวางตุ้ง เก็บสวนหลุมต่อพี่ดอกเอ้ย สวนนี่บ่พอ ไปเอาผักกวางตุ้ง เจ๊เสแดกกันยังบ่พอพี่ดอกเอ้ยแบกเก็บไผ่ทงผู้หีบักใหญ่ บ่ <laughs> คือว่าสวนเทิงน่ะโหดเช้าโหดแรงหักเหี่ยวเหี่ยว จักมันเป็นเปอ เก็บพี่น้องเก็บ
เก็บไปนะ เดี๋ยวก็เด้อขี่ไปรับเด้อ
เก็บให้ไปเอามันเด้อเอ้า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 
เก็บไผ่อมันเด้อค่ะ
เก็บให้ประแทกไหม
แล้วไปไปนะ มีแบบหมากและประกาศนี่คันคน
เฮ้ย เฮ้ยมีที่เขาไปลวกแต่ว่าเขาขันบ่ได้เป็นนะผักนี่เนาะ
เป็นอยู่
บ้านเนี่ยนะ
เป็นบ่
เออเอาขับไปหมดเลย
ตัวเองเอาเมื่อเลยแม่ขัน
อืม
เอาไว้เก็บผักเก็บมาเด้อ
อืมเก็บให้รถเก็บให้ประแทกรถ เออ หาเรามาขันบ่เป็นพี่น้องขันเป็นอยู่เนาะก็เรามีแต่ข้าวผัดข้าวทอดกิน
โอ้ยอย่า พักเด้อ
มันจะกูเนาะ
อืม
อยากกินกันนะ
โซว่าผักปลอดสารพิษนะพี่น้องเอ้ย เนี่ย
โดย
ใบมันก็สิกูดๆมีบงมีหยัง ถ้าพวกได้มัน
ใบกูดำ
เขาเอิ้นว่าหยังวะปลอดอันนี้นะปลอดสารพิษเนาะตัวมันบ่ปลอดนะมันสิ บ้งก็สิบ่มีนี่แถวใบมันนะพี่น้อง สิบ่ขาดกระปองกระแปงอันนี้นะขาดกระปุกกระปองกระแปง
ชื่อ
เอาละ เจ้าก็เก็บไปให้แม่ย่าเจ้า
เก็บ มีพักอยู่
เก็บมือขึ้น
มันคือด้านไปดอกเลยเนาะ
เก็บมือไหน
ถึง
อันนี้ผักสลัดพี่น้อง อุ้ย มืออาชีพเลยนะ มาดบงผักสลัดกันเลย เอามาให้ป้าทำไหม เก็บมาเล่น
เท่าไหร่ร้ายเลย
ดำเก็บมือดำเบอร์
ขอบคุณนะคะกลับบ้านดีกว่า
ไม่กลับก็ไม่โทรแล้วได้พักขอบหนึ่ง <laughs> สอขอบอยู่
ท้องหอบ หอบหนึ่งพักซี่
บางทีก็ไปอยากพักอยากอยู่เถิงเลย
หอมปอกกำหนึ่ง ไปเมื่อลูก
ไปซะจอย
ตาตาตา
เอาห้ามันออกดีกว่าห้ามันก็เสียบ่
เอา
อุ้ย
เอาค่ะคอยไปนะเออ
พอละ
อ่า
เฮ้ยเอาเมื่อถีบเพื่อตัวโหลดหากมันก็ได้
เอาโป๊ก
โอเคไปเลย ไปเจอไปเลย
พี่พี่อย่าลงที่ เดินทางต่อไปหาเจ้าสองช่องบัดนี้พี่น้องเอ้ย น้ำพาน้องมา
จ้า
แต่มาคลิปได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ เสียงก็สิเมื่อเมื่อโอ้ย
คลิปนี้ก็น้องสลาเป็นคนบรรยายเราต้องขอบใจเพิ่นหลายๆขอบใจสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งไปหลายๆเด้อสบายดี
น้องดำคือบ่พัก ฮะ
บ่ได้เอา
เจ้าคือบ่เอา
แม่บ่มักผัก
ว้ายอันบัวเอ้